ทุกคนรู้จัก map Kaiju Universe หรือเปล่า เอาจริงผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักแหละ ถ้าพูดถึง map ไคจูที่เคยรุ่งเรืองที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้น Kaiju Universe นี่แหละ ใช่แล้วฮะ ผมพูดว่าเคยรุ่งเรืองที่สุด ปัจจุบันนี้นั้นเกม Kaiju Universe นั้น ถือว่าเป็นเกมที่ใกล้จะตายแล้วแหละ ก็ตั้งแต่ที่เขาโดนลิขสิทธิ์ของโตโฮไปอะนะ และเอาจริงคือผมเลิกเล่น Kaiju Universe ไปนานแล้วแหละ แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้นั้นหมดคอนเทนต์ ก็เลยคิดว่าอยากจะลองกลับไปเล่น Kaiju Universe ดูสักนิดนึง วันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้คุณฟังว่าผมเจออะไรมาบ้าง หลังจากที่กลับไปเล่น Kaiju Universe ในรอบหลายเดือนของผม สิ่งที่ผมจะพูดเป็นอย่างแรกเลยคือหน้าตาของ monster บางตัวก็เท่ฮะ แต่บางตัวก็อะไรไม่รู้ อย่างเช่นมูโตพามกูเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ย ส่วนตัวที่ผมคิดว่าเท่จริงก็น่าจะเป็นไอเจโจโกเบต้าอันน่ะเท่จริง ไม่เถียง แต่ไอที่กูรับไม่ได้จริงก็คือไกแกนกูจากไก่อวกาศกลายเป็นปลวกอวกาศเนี่ย โอเค มาต่อ ส่วนเรื่อง gameplay มันก็ยังคงเป็นเกมน่าเบื่อน่าเบื่อเหมือนเดิมนะ บางทีอาจจะน่าเบื่อกว่าเดิมด้วยซ้ำคือแต่ก่อนน่ะผมยังเล่นได้เพราะว่ามันยังมีแบบก็อดซิลล่าหรือแบบเป็นสัตว์ประหลาดที่ผมชอบไงก็เลยสามารถเล่นได้ แต่คือตอนนี้คือมันไม่มีแล้วอะมันไม่มีอะไรที่ค้ำจูงให้ผมเล่นต่อแล้ว ผมก็เลยแบบค่อนข้างเบื่อนิดนึง ส่วนจำนวนของผู้เล่นผมรู้สึกว่ามันน้อยลง คือปกตินี่ที่โตเกียวนี่คือแบบคนเยอะมากอะแต่ปัจจุบันนี้คือผมเห็นแค่ หนึ่งถึงสอง คนบางทีอาจจะไม่มีสักคนเลยด้วยซ้ำส่วนพวก teamer ก็น้อยลงจากที่แต่ก่อนก็เกิดนะแต่ตอนนี้คือมันไม่น่ามีคนแล้วอะมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนทีมมั้งอ้อแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องของรถถังคือแม่งน่ารำคาญเหี้ยๆแม่งยิงแรงไม่พอแม่งมากันเยอะอีกแถมตีโดนก็ยากอีก แล้วก็ชอบมาจังหวะที่ผมกำลังสู้ใครสักคนอยู่ แล้วก็เพลง fight ในเกมนี้ผมถือว่าอยู่ในระดับที่ห่วยแตกกันเลยเอาจริง โอเค อันนี้เรื่องสุดท้ายละ มันไม่ใช่หรอกแต่เป็นประสบการณ์ที่ดีของผมในแบบนี้นะ มีครั้งหนึ่งที่ผมเล่นอีวาเกเลียน ผมน่าจะเวลประมาณ สามสิบ กว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นผมวิ่งไปเกาะเกาะหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าเกาะอะไร ผมเจอก็อดปู่เลเวลประมาณ สิบ ยี่สิบ กว่าๆนี่แหละ เขาเข้ามาคุยกับผมฮะ และเขาบอกว่าให้ช่วยทำ minus one หน่อยก็คือต้องใช้ก็อดปู่เลเวลร้อยใช่ไหมผมก็เลยตอบตกลงฮะ แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนตัวว่าอีวาเกเลียนมันไม่สามารถทีมได้ ซึ่งผมก็ได้เปลี่ยนเป็นก็อดปู่เลเวลห้าสิบนะ แล้วเขาก็ชวนผมทำ minus one พร้อมกันเลย เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากฮะ อาจจะไม่ถึง ห้า ชั่วโมง แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกมาก ก่อนที่ผมจะเลิกเล่น เขาก็ได้พูดกับผมว่าไว้วันหลังเรามาเล่นด้วยกันอีก ซึ่งผมก็ตอบตกลงฮะ แต่ประเด็นคือไอ้คำว่าวันหลังอะ มันแม่งไม่มีอีกแล้วเว้ย เพราะไม่กี่วันต่อมาแบบมันก็ปิดตัดหน้าผมไปเลยนะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่แสนมีความสุข แล้วพวกคุณล่ะ มีช่วงเวลาที่ดีในแบบ Kaiju Universe หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีก็อย่าลืมไปพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้วยล่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ไม่ช้าก็เร็วเราได้เจอกันอีก